ติดตั้งไฟภายใน Ambient Light ยังไงให้ดูหรูหรา โดยเฉพาะ Mercedes-Benz W218 CLS และ W212 E-Class 4 ประตูนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมด้านหน้าก่อนนะครับ ตรงแผงประตูนะครับ ตำแหน่งไฟเนี่ย เห็นไหมครับว่า จะไม่เหมือนกับตัวไฟเบอร์ออปติกมาแปะเอาไว้ มือส่องออกประตูตรงนี้ก็สว่างชัดเจนนะฮะตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัว ตรงรุ่น แล้วก็ยังมีไฟส่องเก๊ตรงนี้ด้านล่างนี้ด้วย และที่คอนเซปต์สวยๆก็คือภายในนะครับ เห็นไหมครับว่า คอนโซลหน้าหรือจะเป็นไฟส่องเท้านะครับ มาเป็นคอนเซปต์สีเดียวกันเหมือนรถ S-Class ตัวใหม่ๆเลย หรูหรามากๆเนี่ยครับ แล้วก็ไฟส่องเท้าเนี่ยครับก็จะเป็นแบบงานตรงรุ่นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไฟส่องเท้างานตรงรุ่นนะครับ นี่นะฮะ สวยงามหรูหรามากๆนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โห ภายในของ Mercedes-Benz คันนี้นี่หรูหรามาก สมกับเป็นรถ CLS นะฮะ ได้ไฟภายในแบบนี้และที่สำคัญนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนสีผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ด้วยท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะติดตั้งแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ หรือติดตามทาง Facebook นะครับ ทางเพจ Banking Benz นะครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากผลงานด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องจังหวัดเฮียนะครับ รายการเฮียรีวิวนะครับ วันนี้ขอลากันไปก่อน พบกันใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ